วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ปีนี้ตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 สำหรับพุทธศาสนิกชนควรเข้าวัดทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม และจุดประทีปบูชาธรรม เพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย
สัมมาสัมพุทเทนะโอวาทปาติโมกขัง เทหิคาถาหิขันติปรมังทโปติติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธานะหิปาปชิโตปรุปคา